ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูสละครับทางการเปเชเซ็นฟรีคว้ามิลานสคริเนีย ได้ของฟรีฝีเท้าดีเปเชประกาศทางการได้ตัวมิลานสคริเนียมาเสริมแนวรับพร้อมกับสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด หลังตกลงคุยมาอยู่ด้วยเรียบร้อยตั้งแต่เดือนมกราคมปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันการคว้าตัวมิลานสคริเนียเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียเข้ามาสู่ถิ่นปาร์คเดอะแพลงส์อย่างเป็นทางการแล้วในรูปแบบของฟรีเอเจนต์โดยประกันหลังวัย ยี่สิบแปด ปีหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานทีมดังในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและเจ้าตัวตกลงกับเปแอสเชตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการสัญญา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด โดยสคริเนียเผยหลังจากเปิดตัวกับเปแอสเชว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้เปแอสเชเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยบรรดานักเตะระดับเวิลด์คลาสและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมทางนี้สคริเนียย้ายจากซามโดเรียมาอยู่กับอินเตอร์มิลานตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนลงเล่นไป สองร้อยสี่สิบหก นัดทำไป สิบเอ็ด ประตูตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาลที่รับใช้ทัพงูใหญ่พร้อมกับคว้าแชมป์ซีเรียอิตาลีหนึ่งสมัยโคปาอิตาเลียสองสมัยแล้วก็ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนาอีกสองสมัยนะครับ ชูสละครับทางการอโยเซ่เปเรสเซนซบเบติสถาวร อโยเซ่เปเรสอดีตกองหน้าทีมเลสเตอร์ซิตี้หวนกลับมาหากินในลีกบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัญญาถาวร สี่ ปีกับเรอัลเบติสเปเรสหัวหอกเลือดกระทิงดุในวัย ยี่สิบเก้า ปีถูกเดอะฟ็อกซ์ปล่อยให้กับเบติสยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมาและในที่สุดมานูเอลเปเยกรินีกุนซือชาวชิลีก็ดึงเขาเข้าสังกัดอย่างถาวรหลังจากนักเตะมีผลงานยิงได้ สี่ ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการพาทีมคว้าอันดับ หก ของลีกได้สิทธิ์ฟาดแข้งในถ้วยยูโรปาลีกซีซั่นหน้าทางนี้เปเรสค้าแข้งกับสุนัขจิ้งจอกเป็นเวลา สี่ ปีหลังดึงมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและย้ายกลับมาบ้านเกิดแบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากหมดสัญญากับถิ่น King Power Stadium ชูสละครับทางการเปเชประกาศดึงมาโกอาเซนซิโอเสริมทัพฟรีรายที่สอง ได้ของดีไม่ต้องเสียค่าตัวอีกแล้วสำหรับเปเชเมื่อคอนเฟิร์มดึงมาโกอาเซนซิโอมาร่วมทีมแบบฟรีๆเป็นรายที่สองในรอบวันต่อจากมิลานสคริเนียปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันการคว้าตัวมาโกอาเซนซิโอ กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนเข้ามาสู่ถิ่นปาร์คเดอะแพรงส์อย่างไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับเรอัลมาดริดในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนตกลงสัญญากับเปแอสเชเป็นเวลา สาม ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยอาเซนซิโอตัดสินใจมองหาสโมสรใหม่เนื่องจากไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีมราชันชุดขาวก่อนที่จะยกมาเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมกับรับค่าเหนื่อยปีละราว สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาททางนี้อาเซนซิโอได้แชมป์ สิบเจ็ด รายการกับเรอัลมาดริดแบ่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สาม สมัยฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สี่ สมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สาม สมัยลาลิกาสเปน สาม สมัยโกปาเดเรอีก หนึ่ง สมัยและก็สเปนิชซุปเปอร์คัพ สาม สมัยนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ